นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณีใส่ขันดอกอินทขิล หรือไหว้เสาหลักเมืองเชียงใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายมนเทียน คูคำมี ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมพิธีเปิดงานประเพณีใส่ขันดอกอินทขิล หรือไหว้เสาหลักเมืองเชียงใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานดังกล่าว